สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ ตรงกับวันเสาร์ที่10เดือนกันยายนปีพุทธศักราช2565นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดท่านผู้ฟังเนี่ยอยากจะอ่านด้วยตัวเอง เกี่ยวกับเนื้อหาของคอลัมน์นี้เนี่ยท่านสามารถหาอ่านได้นะครับในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์หรืออาจจะเป็นทางเว็บไซต์ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้คุณเปลวเนี่ยหยิบยกเอา เรื่องราวของคดี8ปีกับนายกรัฐมนตรีขึ้นมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะเป็นการลงลึกในการทำความเข้าใจขั้นตอนกระบวนการต่างๆนานา แล้วก็บทสรุปสุดท้ายเนี่ยคุณเปลวตั้งคำถามง่ายๆเลยครับว่า มันไม่น่าจะยากต่อการเข้าใจไม่ใช่เหรอครับแต่มันก็มีคำถามมาแต่ว่าแล้วทำไมฝ่ายค้านทำไมคนนั้นคนนี้ถึงได้ออกมาพูดจาทำนองว่าไม่จำเป็นต้องฟังศาลก็ได้เพราะอะไรยังไง หัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้เนี่ยคืออย่าล้นจนเกินศาลนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณเปลวบอกว่าเลขาสภา หรือว่าเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนี่ ต้องชม ฉับไวดีมากนะครับฉับไวดีจริงๆศาลรัฐธรรมนูญสั่งปุ๊บสั่งเมื่อวันที่8กันยา บอกว่าให้จัดส่งมานะสำเนาบันทึกการประชุมเนี่ยแล้วก็รายงานการประชุมกรท ครั้งที่501เมื่อวันอังคารที่11กันยายนปี2561นะครับ2561นะครับสั่งเมื่อวันที่8ปรากฏว่าไงรู้ไหมครับวันรุ่งขึ้นวันที่9กันยาส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญปุ๊บเลย ขอปุ๊บส่งปั๊บจบปุ๊บเรียบร้อยนะครับ แต่เอาละ การประชุมกรทในช่วง ทำความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560เนี่ยนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทำรัฐธรรมนูญ 2560 เรียบร้อยไปแล้วเนี่ยนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันหน่อยกันแล้วกันคืออย่างนี้ การประชุมครท.ที่ทางตุลาการถ้าต้องการเนี่ยมันเกิดหลังจากที่รัฐธรรมนูญเนี่ยมีผลบังคับใช้แล้วนะครับอย่าลืม ประชุมปี 61 รัฐธรรมนูญมีผลปี 60 เอาอย่างนี้ก่อนแปลว่าอะไรครับแปลว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันเกิดแล้วถึงได้มาคุยกันว่าจุดมุ่งหมายมันคืออะไรเป็นการคุยกันเท่านั้นคุณเปลบอกว่ามันมีเพียงแค่การทำบันทึกการประชุมเท่านั้นแหละครับ มีแค่นั้นแหละครับแค่บันทึกการประชุมเท่านั้นแหละครับมันไม่ได้มีรายงานการประชุมไม่ได้มี รายงานที่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องจดชวเลขบันทึกจดคำพูดทุกตัวอักษร ไม่มี อันนี้ต้องอธิบายให้ท่านผู้ฟังเข้าใจก่อนเพราะว่าในการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรในการประชุมของกรรมาธิการต่างๆนานาเนี่ยนะครับ เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยจดชวเลขเอาไว้สังเกตไหมครับว่าทำไมเวลาในที่ประชุมสภาถึงต้องมีคำว่าให้ถอนคำพูด นี่แหละครับพอถอนคำพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้คำพูดที่สสอภิปรายในสภาแล้วมันอาจจะผิดข้อกฎหมายมีคนประท้วงอะไรก็แล้วแต่ ชวเลขเขาจะได้ถอนคำพูดเหล่านี้ออกไปและมันจะไม่อยู่ในบันทึกการประชุมนะครับ นี่ก็เหมือนกัน คำถามคือว่าแล้วทำไมไม่มีเจ้าหน้าที่ชวเลขบันทึกจดคำพูดล่ะครับทำไมไม่มี คืออย่างนี้ครับ คุณมีชัยฤชุพันธ์ซึ่งเป็นประธานกรธเนี่ยก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าการพูดคุยเน้นนะครับว่าการพูดคุยในวันนั้นเนี่ย มันไม่ต้องใช้เจ้าหน้าที่ชวเลขหรอกครับ เพราะว่ามันผ่านขั้นตอนของการทำรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปพูดคุยในตอนนั้น มันก็ไม่ต่างไปจากการไปนั่งเมาส์กันหลังจากกินอาหารเสร็จนั่นแหละครับมีการแคะฟันบ้างซดน้ำชากันบ้างแล้วก็พูดคุยกันไปก็ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นในช่วงนี้แฟนๆทั้งหลายครับพักผ่อนครับนอนพักผ่อนแล้วก็หลับกันสัก 3-4 วันก่อนสบายๆเอาไว้รอวันพุธที่ 14 กันยาเนี่ยค่อยมาฟังกันว่าคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านจะว่ายังไงบ้าง เอกสารพยานหลักฐานพอไหมเท่าที่ส่งกันมาเนี่ย ถ้าพอได้แล้วหรือว่ายังต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า ก็จะได้ดูกัน เอาละครับทีนี้เราก็มานั่งเมาส์กันบ้างกันแล้วกันนะครับไม่ได้เกี่ยวกับตุลาการนะครับไม่ได้เกี่ยวกัน ท่านเคยสังเกตไหมครับ เคยสังเกตไหมครับว่าหลังจากที่อาจารย์มีชัยเนี่ยมีคำชี้แจงออกมาในฐานะพยาน และก็มีคำชี้แจงของนายกในฐานะผู้ถูกร้องออกมาจะเป็นการรั่วออกหรือไม่รั่วออกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พอออกมาปุ๊บมันทำให้เราพอจะเห็นเค้าลาง ทางตัวแม่บทกฎหมายไหมครับว่าลุงตู่เนี่ยจะได้ไปต่อ ไม่ได้ตั้งคำถามนะครับ เป็นการมองเห็นเค้าลางทางตัวแม่บทกฎหมายว่าลุงตู่เนี่ยจะได้ไปต่อเอาละ อาจจะไม่ถึงปี 70 แต่อย่างน้อยเนี่ย2 ปีคือปี 68 เนี่ยน่าจะได้ไป เพราะอะไรครับเพราะว่าโทนของการที่จะออกมาเผาลุงตู่แล้วก็เปิดประตูให้โจรของกระบวนการแดงส้มเนี่ย มันไม่พูดด้านข้อกฎหมายแล้วนะครับ พอรู้ว่าแนวออกมาอย่างนี้ปุ๊บมันหยุดพูดทันทีเลยไม่เอาละข้อกฎหมายมาตรานู้นมาตรานี้ไม่พูด แต่เขาใช้วิธีการเลี่ยงไปโหมในประเด็นคำสนทนาของกรธ.ที่เป็นเอกสารประกอบนี่แหละครับ ไปโหมประโคมให้ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยหลงเข้าใจว่า ไอ้การสนทนาตรงนี้เนี่ยมันคือสาระหลัก เพราะว่าประเด็นการสนทนาในครั้งนี้เนี่ยนะครับเผอิญว่ามีการพูดกันถึงเรื่องของ8 ปีนายกและเจ้าหน้าที่ก็บันทึกไว้ย้ำว่าเจ้าหน้าที่บันทึกนะครับไม่ใช่จดชวเลขนะครับคนละอย่างกัน ทีนี้ไอ้เจ้าบันทึกการประชุมเนี่ยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันก็เหมือนกับกิ่งไม้แห้งๆสักกิ่งหนึ่ง จากลำต้นใหญ่ทั้งต้นเนี่ยนะครับ พอจนทางเรียบร้อยปุ๊บมันก็แถสิครับมันก็ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ให้ขบวนการเผาตู่เปิดประตูให้โจรเนี่ยเขาใช้ในการที่จะโหนกันแล้วนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนไปโหมไปประโคมบอกว่านี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมนี่ไงหลักฐานที่จะชี้เป็นชี้ตายนายกประยุทธ์อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ไอ้ตรงกิ่งไม้แห้งๆจากลำต้นใหญ่ๆนี่แหละครับ ผมจะบอกว่าอย่างนี้ ผมไม่หมายถึงคุณเปลว ผมอยากจะบอกว่าเราทุกคนเนี่ยนะครับก็ล้วนแล้วแต่ผ่านการเป็นนักเรียนมาด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ ไอตอนทำข้อสอบเนี่ยจำได้ไหมครับตอนที่เราเรียนหนังสือแล้วตอนที่เราทำข้อสอบเนี่ย ประเด็นแรกคือเราต้องรู้โจทย์ข้อนั้นก่อนว่าประเด็นของโจทย์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนถูกไหมครับ เราต้องจับประเด็นของโจทย์ให้ถูก พอจับให้ถูกเสร็จปุ๊บเราก็ต้องตีให้มันแตก ถ้าเกิดว่าหลงโจทย์แล้วก็ไปจับประเด็นผิดเนี่ยมันก็จะแก้โจทย์ผิดตามมาไอ้เรื่องตีความกฎหมายประเด็น8ปีนายกนี่ก็เหมือนกันแล้วครับ ผู้ร้องคือเพื่อไทยเนี่ยเขาตั้งโจทย์ให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตีความดังต่อไปนี้นะครับท่านผู้ฟังฟัง แล้วก็คิดตามนะครับเพราะแต่ละตัวอักษรเนี่ยมันจะมีความหมายเท่านั้นเลย เพื่อไทยเขาตั้งโจทย์อย่างนี้ เขาบอกว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสิ้นสุดลงเนื่องจากดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีรวมระยะเวลาเกินกว่า8ปีตามมาตรา170วรรค2และมาตรา158วรรค4ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 หรือไม่ เห็นไหมครับจะมีคำว่า นายกรวมเวลาเกิน8ปี ตามมาตรา170มาตรา158วรรค4นะครับขีดเส้นใต้วรรค4อีกครั้งหนึ่งของรัฐธรรมนูญปี 60 หรือไม่ เขาตั้งประเด็นแค่นี้แหละครับ ทีนี้ ถ้าดูจากประเด็นตามโจทย์เนี่ยพูดง่ายๆเขาก็ถามถึงความสิ้นสุดลงของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์นั่นแหละครับ แต่เขาอ้างตามรัฐธรรมนูญมาตรา170วรรค2และก็มาตรา158วรรค4ของรัฐธรรมนูญปี 60 อันนี้แหละครับ ชัดๆนะครับนี่คือประเด็นของโจทย์ที่ตุลาการท่านเนี่ยจะต้องไปตีความกันมันก็อยู่ที่ตัวบทกฎหมาย2มาตรานี้เป็นหลักคือ170กับ158วรรค4ทำไมผมต้องเน้นคำว่า158วรรค4แล้วตามกันต่อครับ ไอ้อย่างอื่นๆเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนประกอบเท่านั้นแหละครับในการตีความจะใช้ก็ได้ หรือตุลาการท่านจะไม่ใช้ท่านก็ทำได้นะครับศาลท่านไม่ได้เอาเอกสารประกอบเนี่ยมาเป็นตัวกฎหมายหลักนะครับไม่ใช่ เพราะทำอย่างนั้นในการพิจารณาคดีวินิจฉัยเนี่ยมันทำไม่ได้ครับ รัฐธรรมนูญมาตรา210เนี่ยระบุถึงหน้าที่และก็อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญมีความว่าอย่างนี้นะครับหยิบขึ้นมาประกอบกันสักนิดหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง มีหน้าที่ในการพิจารณาวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายหรือว่าร่างกฎหมาย นี่ก็ระบุไว้ชัดนะครับว่าการพิจารณาวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องยึดตัวบทกฎหมายเป็นหลัก ไม่ได้ไปยึดเอากิ่งก้านของตัวบทอย่างเช่นบันทึกการประชุมเอามาเป็นหลักอันนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าศาลท่านอภิปรายกันแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มีความเห็นว่าความในรัฐธรรมนูญมาตรา170กับมาตรา 158 เมื่อมีการพิจารณาความเชื่อมโยงกันในแต่ละวรรคของแต่ละมาตราแล้วเนี่ยนะครับไอ้เรื่องกรอบอายุ 8 ปีของนายก มันก็มีความชัดเจนอยู่ในตัวแล้วนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บท่านก็ต้องพร้อมนะครับที่จะพิจารณาวินิจฉัยเพื่อลงมติได้เลยหรือ ถ้าดูแล้วเนี่ยมันยังไม่สิ้นข้อสงสัยฮะท่านก็จะเอากิ่งก้านเหล่านี้นะครับ ซึ่งก็คือบันทึกการประชุมนี่แหละมาประกอบในการใช้ดุลยพินิจสู่การวินิจฉัยตีความถึงความชอบด้วยรัฐธรรมนูญนั่นก็แค่ส่วนประกอบในการวินิจฉัยนะครับ อันนี้เป็นทัศนะของผมนะครับหมายถึงคุณเปลวเนี่ยนะครับส่วนใครจะเห็นต่างก็เป็นสิทธิ์ของท่านไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับคือเรื่องกฎหมายเนี่ย ก็เหมือนกับที่ศาสตราจารย์ฟอร์ฮิแรท่าน แปลเป็นไทยเอาไว้ลึกล้ำเกินบรรยายเหลือเกินท่านบอกว่าอย่างนี้อันนี้คือแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ บอกว่าสองคนยนตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตมอีกคนหนึ่งตาแหลมคมมองเห็นดาวอยู่พราวพลาย ลึกล้ำไหมครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เอาละเราก็ฟังบรรดากูรูในกระบวนการฆ่าตู่เปิดประตูโจรฟังว่าเขาจะวาดโวหารกันไปยังไงก็ฟังไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อแถไปไม่ได้ในทางตัวแม่บทกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มกลุยทางเพื่อที่จะเบี่ยงประเด็นใหม่เป็นทางน้ำไหลออกมาเพื่อให้บรรดาสวะ แล้วก็บรรดาขี้หมูขี้หมาเนี่ยได้ไหลกันตามน้ำกันไปหวังทางสร้างกระแสเพื่อกดดันศาลนั่นแหละครับ แล้วก็สร้างเงื่อนไขสังคมส้มแดงนี่ถ้าเกิดว่าหวย8ปีนายก ออกมาแล้วไม่ตรงกับที่พวกกูแทงเอาไว้เนี่ยก็จะตะแบงกันระดมพลลงไปบนท้องถนนแล้วก็ไปกล่าวหาว่ากองสลากเนี่ยล็อกเลข นี่แหละครับ เราจะเห็นได้ว่าขบวนการฆ่าตู่เปิดประตูให้โจรเนี่ยไม่เคยเลยนะครับที่จะไปยกความในกฎหมายทุกวรรคของมาตรา158มาพูด ในทางเชื่อมโยงถึงกันและกันตามหลักการใช้กฎหมายเลยไม่มีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเต็มไปด้วยนักกฎหมายในพรรคมากมายก่ายกองก็ตามแต่ไม่มีพูดถึงเลยจะหยิบมาเพียงวรรคเดียวเท่านั้นแหละครับของมาตรา158วรรคนี้ว่ายังไงเข้าใจว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ยก็คงจะคุ้นแล้วนะครับ วรรคนี้เนี่ยเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน8ปีมิได้ หยิบมาแค่วรรคนี้นี่แหละครับมาเป็นหลักใหญ่แล้วก็ไปตีโพยตีพายกันว่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บแปลว่านายกอยู่เกิน8ปีไม่ได้แล้วก็รวมเอาตั้งแต่ปี57 58 59 60 61 62จนถึงปี65นับรวมแล้ว8ปีจบ หยิบแค่นี้แหละครับ แต่ไม่เคยเลยนะครับไม่เคยจริงๆที่จะไปยกเอาความในวรรค1วรรค2วรรค3ซึ่งมันเป็นส่วนประกอบของมาตรา158เนี่ย เพื่อมาเป็นตัวชี้และบอกว่านายก8ปีตามวรรค4นี่คือนายกที่ต้องมีคุณสมบัติตามนี้ 1 2 3วรรค1วรรค2วรรค3ไม่เคยหยิบเอามาพูดได้เลย คือข้อความในมาตรา 158 เนี่ยนะครับก่อนที่เราจะไปดูวรรค 1 วรรค 2 วรรค 3 ซึ่ง มันจะมีความสำคัญคือการระบุว่านายกมาจากไหนเนี่ยนะครับวรรค 4 ที่เขาหยิบยกขึ้นมาเขาว่าอย่างนี้เอาอย่างนี้ก่อน วรรค 4 เนี่ยบอกว่านายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีมิได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่แต่มิให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปหลังจากพ้นตำแหน่งนั้น ข้อความมีแค่นี้นะครับสำหรับวรรค 4ส่วนอีก2วรรคก่อนที่จะถึงวรรค 4ในมาตราเดียวกันนี้แหละครับ จะเป็นการปูพื้นความเป็นนายกรัฐมนตรี ตามวรรค 4มาเป็นลำดับบอกว่าอย่างนี้ในวรรค 2เขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องแต่งตั้ง จากบุคคลซึ่งสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบตามมาตรา 159 นะครับ อันนี้เป็นวรรค 2ส่วนวรรค 3ครับเขาบอกว่าให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี แค่นี้แหละครับ เขาบัญญัติไว้แค่นี้แหละครับไม่ต้องถึงขนาดนักกฎหมายหรอกครับเอาแค่ชาวบ้านธรรมดาอย่างท่านและผมนี่ก็พอละ ขอเพียงแค่มีดุลยธรรมสำนึกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันอ่านแล้วก็จะเข้าใจแล้วครับว่านายก8ปีตามตัวอักษรของแต่ละวรรคของมาตรา 158 เนี่ยหมายถึงว่าจะต้องเป็นผู้ที่สภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบตามมาตรา 159 ซะก่อน ทีนี้พลเอกประยุทธ์มาจากมาตรา 159 หรือเปล่าล่ะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยให้ความเห็นชอบหรือเปล่าล่ะครับ แล้วก็เป็นคนที่ชนะโหวตในรัฐสภาใช่ไหมครับ จริงไหมล่ะครับหรือว่าจะเถียง ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งและในพระบรมราชโองการแต่งตั้งเนี่ยก็ต้องมีประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการใช่ไหมครับ พลเอกประยุทธ์ก็ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยมีประธานสภาผู้แทนราษฎร ชื่อว่านายชวนหลีกภัยเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ชัดๆเห็นเห็น ชัดๆเห็นเห็นด้วยตัวบทกฎหมายอย่างนี้แล้วเนี่ยและจะย้อนไปนับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเมื่อปี 57 แล้วก็เอามาตีขลุมบอกว่าเนี่ยครบ 8 ปีแล้วไปต่อไม่ได้มันใช่เหรอครับ ปี 57 เนี่ยคำถามคือตอนนั้นมีสภาผู้แทนราษฎรเป็นคนบวชให้พลเอกประยุทธ์หรือเปล่าครับ มันก็ไม่มี แต่ด้วยอำนาจขององค์รัฐาธิปัตย์ของพลเอกประยุทธ์เนี่ยแหละครับบวชเองก็ได้ไม่ต้องมีสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบกัน ก็เป็นไปตามนั้น มันก็ไม่เข้าคุณสมบัติมาตรา 158 วรรค 2 ถูกไหมครับ อีกประเด็นหนึ่งคือในพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 57 นะครับ ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการหรือเปล่าล่ะครับคำตอบคือมันก็ไม่ใช่อีก เพราะตอนนั้นเนี่ยนายกปี 57 เนี่ยนะครับผู้ที่รับสนองพระบรมราชโองการคือประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับเป็นผู้รับสนอง ก็ไม่ใช่นายกด้วยคุณสมบัติมาตรา 158 วรรค 3 อย่างที่กล่าวมาข้างต้นอีกเช่นกัน นี่แหละครับ เอาละในเมื่อรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดของไทยเรา เราไม่เรียกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับเราเรียกรัฐธรรมนูญเฉยๆเพราะว่าเป็นกฎหมายสูงสุดนี่แหละครับ ทีนี้พอเป็นกฎหมายสูงสุดเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า จะต้องเป็นคนที่เรียนจบกฎหมายเท่านั้นนะครับถึงจะอ่านกฎหมายรู้แล้วก็ดูกฎหมายเป็นผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยแหละครับที่ฟังเราอยู่เนี่ย ถ้าเกิดสนใจอ่านสักนิดหนึ่งก็จะรู้เองเพราะว่าในโลกนี้ทุกอย่างเนี่ยจุดกำเนิดมันมาจากความไม่รู้ทั้งสิ้นแหละครับไม่ใช่เรื่องแปลกเลย การลองผิดลองถูกมันก็จะนำไปสู่การศึกษาและก็การค้นคว้าจนสั่งสมกลายเป็นประสบการณ์อันนั้นต่างหากคือตัวที่เราจะเรียนรู้และก็รู้อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ8 ปีนายกรัฐมนตรี จะนับจากไหนก็แล้วแต่มันก็ไม่ยากไม่ใช่นะครับต่อการที่จะเข้าใจ ไม่ยากนะครับ